สร้างสรรค์ทุกเมนูด้วยทีพอต วันนี้เรามีไอเดียชวนทำขนมปังสตรอเบอรี่บรีออชมาฝากค่ะ ขนมปังสไตล์ฝรั่งเศสที่โดดเด่นในเรื่องของความนุ่มเนียนและรสชาติหอมหวาน ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเริ่มกันที่ใส่แป้งสาลีทำขนมปังลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีนและยีสต์แห้งสำเร็จรูป เคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่ไข่ไก่ น้ำเย็น ทีพอตข้นหวาน และทีพอตเอ็กซ์ตร้า เคล้าจนส่วนผสมจับกันเป็นก้อน นำออกจากภาชนะ เติมเนยสดชนิดเค็ม นวดต่อจนก้อนโดเนียน ตัดแบ่งก้อนโดขนาดประมาณ สามสิบ กรัม คลึงเป็นก้อนกลมแล้วรีดออกให้แบน ม้วนให้เป็นแท่งยาวและขดเป็นก้นหอย กดให้แบนลงเล็กน้อย วางลงบนพิมพ์ที่ทาไขมัน เสร็จแล้วพักไว้จนขึ้นเป็นสองเท่า ใส่น้ำตาลทรายลงสตรอเบอรี่หั่นชิ้นแช่เย็น นำขนมปังที่ขึ้นสองเท่ามากดให้เป็นหลุม ใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งที่เตรียมไว้ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ หก นาทีหรือจนกระทั่งสุก ต่อไปเรามาทำครีมชีสกันค่ะ ใส่ครีมชีสชนิดผงลงในภาชนะ ตามด้วยทีพอตข้นหวาน เกลือป่นเสริมไอโอดีน และนมข้นจืดทีพอตแถบชมพู ตีผสมให้เข้ากัน นำขนมปังสตรอเบอรี่บรีออชที่พักไว้มาตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่หั่นชิ้น บีบผลิตภัณฑ์นมข้นหวานชนิดหลอดบีบตราทีพอตและครีมชีสพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขนมปังสตรอเบอรี่บรีออชสูตรนี้ต้นทุนไม่สูง หนึ่งสูตรทำได้ประมาณ สิบ ก้อน ต้นทุนอยู่ที่ก้อนละ เก้าบาทหกสตางค์ ไม่รวมบรรจุภัณฑ์ ใครที่สนใจอยากลองเริ่มต้นทำเพื่อสร้างอาชีพ ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสูตรขนมอร่อยๆ สามารถเข้าไปติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ